ไหมถึงเบอร์คชมปยิงหนึ่งประตูต่อต่อครับรได้ยิบตับบ้างยิงสองประตูต่อสามครับเดือดสุดเซด็อกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตายไหมมุมนีม้สุดสวยครับลดี่ยเนลเมสซี่อ e ีฟุตบอลโมบายเดือดทุกนัดซับทุกแมตช์ ดูได้ที่ YouTube Channel เกมอารยสวัสดีครับพบกับผมเกมอารยวันนี้ไม่เล่นลีกดิวิชั่นสามนะนี่เป็นเกมที่เก้าแล้วครับขาดอีกสองแปมนะเพื่อจะขึ้นเ,เพื่อจะอยู่ในดิวิชั่นสามต่อไปหนีโซนตกชั้นนะเวทฟิตลงมาครับใครดีติเปลี่เดโก,ออกเดโกแนละ้ว แล้วกับเอาแบบกลางลุกสาเลยนะไว้ส่วนกับเน้นๆเ,เลยโกไม่ฟิตว่ะกอล์เบัลลี่มาเอามิซี่เดี๋ยวอรอทีมนี้ครับดูเขามาได้แผนอะไร4 1 3 2ครับ โอ้ยเมซี่ตัวนี้โหดนะเมซี่อะ่ะเก่งสุดละมั้งในสามตัวนะต่มาครับลุย Point in every campaign of starting Clarity. Welcome is any margin of error, and we are faced with absolutes. Anything but a win, and it is all... Oh cold, cold, hard okay, Vela. Nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The โอกาสหนึ่งๆทำประตูไม่ได้ครับไม่เป็นประตูประตูหมดติดเตะไปนะเมืงเนี่ยโอ้ยเวลาที่มันสุดจริงว่ะชอบมากเลยเก่งจัดฮึบโอเคเมสซี่เหรอเมสซี่เหมือนกันครับเวลาฮึบ โอ้ยหลุดเอโตชิปอูมหนึ่งประตูตะซูลครับสโมเอโตโอ้ยชิปยังเหนือลูกนี้โอเคครับกัญญาลีขึ้นนำคู่แข่งหนึ่งประตูตะซูลครับได้ประตูตจากสโมเอโตชิปยังโหดเลยลูกนี้เอาโทรศัพท์ตัวมานะชิปโซดา แพงให้ยังเหลือเวลาเป็นแจกลับเป็นลุกครับเวล่าโอเคนิเวดมาเวล่า,านเทอีกทีเอาไม่ถึงครับโอเคหักไปได้เบลานะครับเรดสวนอินลิฟตี้

กระดักดเว่อโอ้ยเอมเป้ล้ำหน้าเลยครับถ้าไม่ล้ำนี่แย่นะม่ได้เช็คผมอะหลุดแต่นิดนึงเลยนะโดนมาครับม่ได้เช็คปับบากปับบาปมันได้เกลิ่น Just the one early ok, con. is 1 0. Made out wide. Ok, ok, oh ok. Messi Lắm na đuôi

เกตโตถูกไหมไม่ถึงครับเดนเมซี่ยังได้อยู่จะยิงแลวเกตโตวุ้ยคิดออกมาสวยนะโอเคเรียล่า โอ้โหเหน่งๆเลยหลงไปครับกองหลังผมอะผมมาหลงเองอะผมโยกไปหลงเลยพอกลับมาคือตำแหน่งไม่ทันแล้วครับเป็นเสนอกันหนึ่งบทตัวหนึ่งครับตับเอ็ดเวกหนึ่งด้วยเป็นเวลาละบทที่แรกครับเปิดการหนึ่งบทตัวหนึ่งครับ a pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part. a couple of very good yeah, goals it for the crowd. It for a a it joy, it and a game which is right but on the game. It's, it's one inch. it's been a decent 35 minutes. competitive, certainly. and a goal inch. and so we're up again. number two. Rudiger, and here's -er. nice goal yeah, that oh he might be in here. Pretty loose yeah. pass. Oh, hard cut. Okay, we're not at that. But it's Ned. They put it back Nepiet as soon as they gave it away. Yeah, Oh, okay. Deco. And here's the well, now it's a race for the ball. Oh, good. Oh, good.

here messy the bar the bar out to the it? left it goes fiddles it through yeah okay. oh, no this time night the bar excellent challenge there uncompromising the <Okay. S 2> โอเคไม่คอนหนักได้ใจเย็ยนละเอาเมซี oh, ่ไปไม่ได้ครับ okay, เย้เย็นละบอลขึ้นมาเองเลยโต oh, เอาเอโต้พาดิีกไปดูบลูเกอร์โอเคขออย่าละซี่แทงไปไม่ถึง <c oughs> It's the sort of situation that they'll okay, want to capitalize on now. Three, two, three, two. Concentration levels are very good and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Pitch. Yeah. Pitch. Oh, Goal. Okay. They can help each die Contella. Mm -hmm. No. It's dropped. No. Hey, the is there to clear. คอนดลเ,นเด็ดแลเตคบาจยิงไหมยิงอโอ้ย <c oughs> เหนไม่ไหนแรงไน่อยเก็งท <c oughs> ีเดีดแล้วครับปล่อ,อยคอร <c oughs> ตีครับลูกลัก ไปคอปมาไปคอปกับบีย่าแล้วนยเกียเนี่ยเวลาเล่นดีมากเวลาจบแล้วครับ เออเวลาเอาหมดเวลาเลยโอ้โหไตคอปยังไม่ได้โชว์เลยเฟสเสมอไปสุดมันหนึ่งประตูตอหนึ่งครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มแต่เกมนี้เกมนี้เราแพ้ไม่ได้แล้วนะห้ามแพ้ครับเกมนี้ค่ะถ้าแพ้นี่ตกชั้นเลยนะครับขาดแค่หนึ่งแต้มเสมอได้ครับแต่ห้ามแพ้ บาไม่ฟิตครับเอเรษอาฟิตมิสติโกฟิตมิซิฟิตเอาใครดีอะปล่อยครอปมาเซรอฐฟก็ฟิตนะเศรษฐอฟมานี่ครับเห็นหลับแล้วกันผมอะหลับลนแน่นๆหน่อยหลับรอส่วนครับ หน้าผมปิดคู่เลยอ่ะมาเด็กจะเป็นสี่สองสองสองน้ำมันเลยนะเอฟผมฟิตหมดเลยอะ่ะแทงหน้าผมอะ่ะเฮ้ยลืมเปลี่ยนเสื้อ So they are faced with the prospects of relegation and are reaching out desperately for the single point they need the fact is they only need to avoid defeat but based on recent form based on the season we've had you cannot take that for granted we will find out very shortly if they have it in them the book. such scenes here A sea of team colors songs ringing the from the stands the tone is set โกสิตโอ้โหเปิดโมงโกสิตตะกี a ม m มันยังมีการเหลือต่ออีกวะผมมาหมดลยการแล้วเหลือรายการสบวันอะตอนตอนกลับเข้ามาเล่นแรกๆไม่รู้ไงต่อไม่ทุตัว เขามาได้เล <irm> <tempo S 2> <his> ่นไปนานเงี้ยเกตุผลใหญ่กสต่อยคอปล้วนเลยพักชื่อมูตัวเลยเลี่ยมหน้าปลุกเขาไปครับมิเตล่า นะไปไปมไมคอนไปเลยเอตอยิงหนึ่งประตูตอ่อศูนย์ครับตมโมเอโตโอ้โหว่ายมาให้ยังโหนะไมคอนอ้สุดจริงครับหลุดลยครับเอโตโซโลเดี่ยวเลย Well, his move is on fine margins and the timing of his run, then, was ideal. Goal! After 13 minutes is... In... They have yeah, that first goal is a welcome boost, they can't afford to ease off now. To do that would simply be inviting danger. That has been cut Yeah. Two Separated by the games, only breakthrough moment to this point. Yeah. <fum steard -off> one nil. Too much, if it's by up, set up that guy. Spike hop, he's seen the wrong. He's going to be disappointed with that. Spike hop. จะป้อนยาวไปเลยเอ่าวเฟ์ดอลยังได้อยู่ครับ s <S เอ,อ, <Host age. S 1> เอล่าเอล่าจะตองเลยนะโรเรซีเ okay, ดี๋ยว เขอล่มาครับอาดครับเราคอสติชปั่มเลยนะมันมีเกาะไปครับเระดิกมาอะไรต้องโดนไปเลยไปเช็คเอ็นดีเอลาด้วยว่ะ ไมคอนเอ้ึ๊บโอ้โหไม่ได้นะได้ไหมได้ลุกมุมงไหมได้เต็มมุมงไหมได้ก็ได้นะอุณโค้ชยุติบอลครับไมคอนสองประตูต่อศูนย์ครับไมคอนโอ้โหแปรนิ่มๆครับโอดจับลูกนี้อาราเจนตีขึ้นนำคู่แข่งเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ลุกจู่เข้าไปไหลเล่นเรียบไปให้ไมค์คอนครับแต่ไม่ต้องจับเลยเก็บเต่าสองเยืนสวยครับลูกนี้โอเคเดวตักได้เดี๋ยวอะไร There really wasn't very much in that, not far away from being a Gajerri telling final ball. Uh, that was just poor decision making and a weak execution. There will be three minutes at a time. Condella. That interception was most necessary. Oh. Okay. that will be the last act of the first half. It goes north well, it's looking for good. They've got themselves into a, a very good position. So why dither from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength? A <laughs> half of massive entertainment and excitement. A two-goal margin, yes. you <laughs> กองหลัง5้าคนเลยนะแต่เราเน้นกลางไนะนะงกลางเรารับหมดเลยนะนนะเยน,น,น,นี่ยเบียเอฟคนอะเตยดอก็ยืนได้แล้ตำแหน่งเนี่ยแต่จะตายเน,นนะอ่ยจะตายเลยเยด็อีเป็นกเ,เกอร์นะแต่รับปุ๊บคาดหลังก็ไม่ลงนะจะเปลี่ยนจากรับเป็นลุก,กนะครับ And number the action ten. is back on the way. Parla. We have an upset. Etto. Hup. Hmm. Can't go that. And Knight did just about enough to come out on top there. Neither ah, party overly willing to compromise. Okay. The most accurate pass. So better side. Ah, right. <laughs> Mykon. We're on

<it> ไปเลยคองเดล่าคอมเดล่า yeah they were looking for a counter attack ไปครับปาดมนาะสมุดเอสโต้ e โตามน้ำนะโอ้โหพาไม่ดี <good S 2> เท่าไหร่ครับเยอะตัวยิงเยอะเกินไปสมัยบอลนี้น้ำหนักโดซ่พามาออกไปเลย ครับครับบางทีวิสเซอร์แม็กซิมูตี down on the touchline it seems there's going to be a change yeah they're looking for some imagination and his job's going to be to add that element of craft and guile the man pulling the strings the match หลังเราเล่นมากนะ25 left on forwards rev it โอ้โหยิงได้เลยโคตรเถื่อนครับลูก <inaudible> <inaudible> well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty. Go long, it's threatening to become a really good game. It's a goal, changed the whole complexion of this one. They have the momentum there. The back, eh? Yeah. เอตโต้โยกมาฝั่งนี้ครับโอเคโ้เล่ม่ได้เฮ้ยเอโตเล่นได้ครับบางเลยะเอตโต้หัวแล้วผมอ่ะโอ้โหดูดิโอ้โหสองปรุตตต่อต่อบอลกันยังโหดบุดติเสมอมาได้ตอตุตต่องครับ โอ้โหแพ้ไม่ได้นะเกมเนี้ยเสมอ <Trans ition S 2> ได้ครับแต่ห้ามแพ้ปรับแผไนอะไรมาเนะี่ยต่อบากันโหดมากอ่นแบบเดิมานะเดี <Ooh. S 1> ๋ยวเราต้องเกี่ยนมั้งครับเกี่ยนเนะลยรับจ่าเลย for number five. we've got changes here, on both sides in fact. well, the simple fact remains, peter, that they have to find their way back into the game and fresh legs is one way achieving, it? achieving it. แทงมาลูกนี้โอเคเดล่าแจ็คไทงมาได้เดับเฮ้ยสตาร์คอปตายดิกูตีซาโมเอโตะซาบุตูตะฟองครับโอ้ยใครเป็นคนแทงไม่ให้กูตีอ่ะโคตรโหดเลยต้องดูไฮไลท์นะครับ Now that's just down to great counter-picture. It's so tempting yeah, to, to become smart having been paid back once, but to, to do it, hik, it all Lut over again, That's fantastic. That looks like a pre-cursor. Oh. Yeah. Number nine. So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here? It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. Looking for options for movements. Okay, Peter K. Well, there's something like about this approach. Get your head down, keep battling uh, away, and eventually things might change for you. okay. Balefit. Yeah. Oh. That's a little off target. Fits. There will be five minutes at a time. Great ball if he can get there. Balefit, that night here. Oh, keep it โอ o โหโอเคครับกุติไปเด้นแล้วกอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้จุดมันครับคาร์ยาลีบุกมาเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ตามดูตอนสองสุดมันครับมันจริงคู่เนี้เหมือนเป็นเกมส่วนกลับทั้งคู่เลยนะเราก็ส่วนเขาก็ส่วนนะเขาหลังห้าครับเราหลังสี่แต่เหมือนหลังเจ็ดเลยพอเรามี DMF อีกครับ d m f อีกสามครับตรงกลางดัวรับโอเคครับก็อยู่ในดีวิดิชั้นสามต่อไปครับโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับสไคร้วยนะครับหลับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ